เปิดลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กลุ่มอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผ่าน สี่ ค่ายมือถือ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กรมการแพทย์ได้แจ้งปรับให้ผู้มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป และผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่าน สี่ ค่ายมือถือได้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ กรมการแพทย์ได้แจ้งปรับให้ผู้มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง ได้แก่ ปอดและระบบทางเดินหายใจ หัวใจ ไต หลอดเลือดสมอง มะเร็ง เบาหวาน และโรคอ้วน สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านค่ายมือถือ ดี แท็ก เอ เอส True และบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ที ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ เพื่อรับการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประตู สาม ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ โดยการจัดสรรการฉีดวัคซีนจะขึ้นอยู่กับโควต้าในแต่ละวัน วิธีการลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือ หนึ่ง เอ เอส ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอส ดอท ที เอช สแลช วัคซีน สอง True ลงทะเบียนได้ที่ระบบ ยู เอส เอส ดี กดดอกจันเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออก และเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วัคซีน ดอท ทรู ไอ ดี ดอท เน็ต สแลช สาม ดี แท็ก ลงทะเบียนได้ที่ ดี แท็ก Application และเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแท็ก ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สแลช วัคซีน สแลช รีจิสเตรชั่น สแลช และ สี่ เอ็น ที ลงทะเบียนได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โควิด สิบเก้า วัคซีน ดอท เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ซี วี ซี สแลช โฮม ครับ ก็เป็นรายละเอียดวิธีการจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่าน สี่ ค่ายโทรศัพท์มือถือ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ